คุณน่ารักที่สุดเลย ผมรักคุณมากๆนะอลิส
อันนี้ก็รักคุณค่ะ ถ้ารักกันแล้ว หอมแก้มได้หรือยังคะ
อลิสอย่ามานอนโผตอนนี้ได้ไหม
คุณชาย
อะไร
อันนี้ไม่ได้นอกบทสักหน่อย ก็อยู่ในละครน่ะ ตอนจบ พระเอกก็หอมแก้มนางเอกไม่ใช่เหรอ
ฮะ ตอนจบแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วค่ะ
โอ้ งั้นก็ได้ แต่นับก่อนได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรานับก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะ หนึ่ง อุ้ย อะไรอะลิสสองอุ้ยสามอลิสอลิสโอ๊
คุณชาย
ย
คุณชายอยู่เฉยๆค่ะ
อลิสอะไรของอลิสเนี่ย
คุณชาย โอ้ย โอ้ย คุณชาย คุณชายขา
โอ
คุณชาย โอ้ย
้ย
คุณชาย
อลิสจบแล้วอลิสอลิสอลิส
โอ้ย คุณชายเอาพัดให้หน่อยค่ะ ร้อนจังเลย ไม่ไหวแล้ว คุณชายเว้ย เราร้อนมากไปคุณชาย โอ้โหคุณชาย
อะไรของอลิสเนี่ย โอ้ย